กล้องถ่ายไปที่บริเวณของโรงรถจักรดีเซลบางซื่อนะครับ เราเห็นรถจักร qsy นะออกมา ส่วนถ้าถ่ายขึ้นไปข้างบนนั้น ตรงนั้นเขามีหลังคาแล้วนะฮะเดิมทีนี่ไม่มีหลังคาเป็นลานกลางแจ้ง ก็ถือว่าพัฒนาไป เรื่อยๆ ตอนนี้เรารอขบวนเจ็ดเจ็ดแปดนะครับ เดินทางไปแหลมฉบัง บนสถานีนะมีหัวรถจักร qsy นะฮะวิ่งอยู่ น่าจะมาวิ่งทดสอบระบบ อี ที ซี เอส หรือว่าระบบอะไรสักอย่าง โน่นแล้วครับ ก็มาวิ่งทดสอบระบบเห็น อ พอขอรอบางคนเขาลง Facebook ไว้นะครับว่ามาอบรมทดสอบ อี ที ซี เอส น่าจะ ใช่คันนี้แหละ ขบวนสองหกหนึ่ง
พอดีเลยเจ็ดเจ็ดแปดมาพอดี
ขบวนเจ็ดเจ็ดแปดมาแล้วนะครับเป็นรถ qsy นะ วิ่งสวนกันกับขบวนสองหกหนึ่ง เป็นรถที่เดินทางไปสวนสนปรีพัฒน์ เป็นเส้นทางใหม่ที่ขยายออกไปฮะจากเดิมทีนั้นขบวนสองหกหนึ่งนั้นไปแค่หัวหิน หลังจากเปิดทางคู่เปิดสถานีใหม่ๆ ตลอดแนวตั้งแต่ช่วงนครปฐมบ้านคูบัว หลายจุดก็ดีขึ้นครับรถวิ่งเร็วขึ้นอะไรขึ้น ความสะดวกสบายก็เป็นของผู้ใช้บริการนะฮะ คนขับด้วย ขับถึงเร็วก็ใช้เวลาบนรถน้อยลงก็ได้เวลาไปทำอย่างอื่นต่อ มาแล้วนะครับขบวนเจ็ดเจ็ดแปด รถยังจอดอยู่ที่ด้านหน้าของโรงรถจากดีเซลบางซื่อนะครับน่าจะส่งเอกสารรับของรับอะไรกันอยู่ เพราะว่าเห็นมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาช่วงด้านหน้าของโรงรถจักร เดี๋ยวแป๊บๆนะก็ออกแล้ว ได้เป็น หัวรถจักร qsy ห้าสองสี่สาม ส่วนที่เห็นรถจักรเก่าอยู่นี่ฮะเอาเปิดไฟแล้วครับ เป็นพวกรถ เป็นเซลล์รถอ่าดาวเป็นพอร์ตนะฮะ ขบวน เจ็ดเจ็ดแปด ฮะได้หัวรถจาก qsy ห้าสองสี่สาม บางซื่อไปแหลมฉบังนะ บางซื่อไปแหลมฉบังนะฮะ ขบวนสองศูนย์แปดนะฮะมาจาก นครสวรรค์ ได้หัวรถจักร ฮิตาชิ เข้าชานชาลาสองนะครับ ชานชาลาสาม ฮิตาชิสี่ห้าหนึ่งหนึ่ง
อ่า อ๋อนี่เก้าแปดห้าเปล่า อ๋อไปทางนู้นทีเถอะ ใช่ใช่เก้าโมง มาแล้วสองศูนย์หนึ่งก็มาพี่
ขบวนสองศูนย์หนึ่งนะจอดอยู่ชานชาลาสองขบวนสองศูนย์แปดจอดอยู่ชานชาลาสามและชานชาลาสี่นั้นขบวนสินค้าเจ็ดเจ็ดแปด ที่เพิ่งออกไปนั้นจอดรอทางอยู่นะ ตอนนี้เขากำลังปรับปรุงพัฒนาพื้นที่ด้านข้างนะครับ เดิมทีตรงนี้ก็มี สิ่งของก่อสร้างอะไรขยะเต็มเลยนะครับตอนนี้รื้อออกหมดแล้ว ปลูกต้นไม้แล้วก็ทำความสะอาดครับดอกไม้ด้วย ขบวนสองศูนย์แปดนั้นออกไปแล้ว ฮิตาชิทำขบวน ส่วนขบวนสองศูนย์หนึ่งก็จอดรอแป๊บหนึ่งครับนี่ก็พ่วงมายาว หัวรถจักรเปล่า จี อี เอ เดินทางไปทำขบวน รถสินค้าห่อวัตถุด่วนที่เก้าแปดห้า
จากตามขบวนเก้าแปดห้า
คงจะรอทางไม่ให้รถสินค้าเจ็ดเจ็ดแปดนั้นไปก่อนนะครับรถสินค้าเจ็ดเจ็ดแปดยังรออยู่เชิงสะพานดำอยู่เลย เพราะเขาก็รอทางให้ ขบวนสองศูนย์แปดนั้น ผ่านตอนไปก่อน ผ่านน่าจะพ้นสถานีสามเสนนะฮะถึงจะไปได้
ไปแล้วไปแล้ว
อ๋อหันหลังกลับไป ขบวนเจ็ดเจ็ดแปดนั้นออกไปแล้วนะฮะเห็นท้ายอยู่ ส่วนนี้ก็วิ่งตามไปครับ ก็รอทางกันไปเหมือนกัน อีกหนึ่งนาทีครับปล่อยขบวนรถ สองศูนย์หนึ่ง ก็พอดีเลยนะรถ หัวเปล่าที่จะไปรับขบวนนั้นก็
อ๋ออะไรมาอีกอ่ะ
ไปพอดี
อ๋อด่วนดำพี่
ขบวนด่วนดำมาพอดีนะฮะ ตามหลังกันมาเลยอ่ะพึบพรับเลย
ตีคู่กัน แต่พอเอาร่มออกมึงมึงมึงร่มพอเอาร่มเก็บแดดออก รถเยอะมาก
ขบวนสองศูนย์หนึ่งก็ออก ส่วนด่วนดำนั้นก็เข้าชานชาลาสาม
ตีคู่กันมาแล้ว มาแล้วครับ สองศูนย์หนึ่งออก หกสามสามไล่นะฮะ
ขบวนหกสามสามจะตีคู่หรือเปล่าครับกับขบวนสองศูนย์หนึ่งหรือว่ามาชะลอทางตรงนี้ แต่สองศูนย์หนึ่งนั้นออกก่อนแน่นอนแล้วนะนำไปแล้ว ด่วนดำก็ตามมาครับ
มามา ไอ้ไอ้สามศูนย์สี่ก็มาพี่ เดินนำเดินนำ โอ้ยไอ้ไอ้สามศูนย์สี่ก็มาพี่ มาก็มาหมดเลย
จอดยาวนะครับโน่นเลยขบวนสองศูนย์หนึ่งนั้นก็ เปลี่ยนเวรพนักงานอยู่ ส่วนขบวน หกสามสามเนี่ยก็จอดรอทางกันอยู่ แล้วชานชาลาสี่ก็มี ขบวนสามศูนย์สี่นะครับ รถดีเซลรางมา เบียดกันมาเลย โน่นครับมาแล้วรถดีเซลราง
ทำทำรางเดียวกันแล้วลายเดียวกันแล้ว สองศูนย์หนึ่งหกสามสาม รถจะออกเลยเหรอออกไหมนะ
มาแล้วนะครับขบวนสามศูนย์สี่จากลพบุรีเมืองลิง รถเต็มเลยฮะวันนี้ รถจากลพบุรีวังนารายณ์คู่บ้านศาลพระการคู่เมืองปรางสามยอดลือเรื่องเมืองแห่งดินสอพอง เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เกิดก้องแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์ เราจอดชานชลาสี ขบวนสองศูนย์หนึ่งออกไปแล้วนะครับ ส่วนขบวนหกสามสามนี่ก็จอดรอไปก่อน ถือว่ายาวนะฮะ กี่คันนั้นไม่รู้